มาครับก็กลับมาอยู่กับ vector zone นะครับก็เป็นอีก part หนึ่งที่ตอนนี้เราอยู่ยังฐานทัพนะครับ ที่เป็นฐานโล่งๆนะครับใครมาทำบังเกอร์ไว้ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับนี่ครับผู้รอดชีวิตที่เราเพิ่งช่วยมาจากเมืองเมื่อกี้นะครับ เป็นเพื่อนซีเรานะครับ ลูกกี้เหรอ น่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคตอนนี้ก็คือเรามี เป็นเนื้อเรื่องช่วยสอนอยู่นะครับก็มี แคมไฟแล้วก็ pickaxe แล้วก็ขวานนะครับแล้วก็ ค้อนประมาณนั้นน่าจะแบบขั้นแรกเดี๋ยวทำแคมป์ไฟก่อน แล้วก็รู้สึกว่าต้องทำอาหารหน่อยหรือเปล่านะครับ ใช้หินกับ stick โอเคตอนนี้เราไปรวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อย ต้องหาพื้นที่ก่อนครับ อันนี้ตรงนี้มันอยู่ข้างหน้าเกินไปเดี๋ยวเราไว้ กลางๆครับเราจะทำเป็น หมู่บ้านเล็กๆเป็น safe zone เอาละง่ายได้จริงๆแล้วก็ ทำ workbench ครับแต่ตอนนี้ ทำขวานทำอะไรก่อนดีกว่า เดี๋ยว อยากทำกล่องไง ข้างหลังเรามีอะไรบ้างหลังรถ มีของที่ไม่ค่อยจำเป็นนะครับมีน้ำแหละแต่ น้ำไม่ค่อยได้กินนะครับ craft ขวานก่อนเผื่อได้ตัดไม้นะครับ craft เชือกทำเชือกหน้าใช้ไฟเบอร์โอเค ขวาน1ชิ้นแล้วก็ pickaxe อ้าวเชือก คาดเชือกอีก อ้าวไฟเบอร์หมดครับแล้วก็เอา pickaxe มา โอเคเรียบร้อยครับ pickaxe กับขวานนี่ครับ ชับ ชับ โอเคแล้วก็น่าจะเสร็จครับ ทำโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ pickaxe ขุดแร่ แล้วเหลือแค่ craft ค้อนครับ เดี๋ยวตอนนี้คือผมอยากทำกล่องอ่ะแบบตัว กระเป๋านี้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่า chest เรา craft ได้ป่ะ หรือว่ามันต้องทำใน workbench หรือเปล่านี่ไงครับ craft ไปเลยเฮ้ยเรามีตะปูอยู่ หรือไม่ วางไว้ข้างแคมป์ไฟนี่แหละ โอเคครับ ตะปูอ๋อมันใช้ไม้แพงอีก สรุปเราต้อง craft workbench ก่อนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาไม้ก่อนครับ เดี๋ยวเราเอา workbench ลงก่อน เจ้าสาย workbench นี่ครับ basic เอาละ เฮ้ย ใช้เชือกแล้วก็น่าจะใช้ไม้นะครับ เชือกต้องใช้ไฟเบอร์ นี่ครับ เราให้เพื่อนซีเราไปหาไม้ได้นะ จำได้ว่านี่ครับ ไม้มาสัก10 โอเคไม่ต้องให้อาหารเขาได้มั้ง <laughs> ไปเลยปรีเดี๋ยวผมจะไปหาเชือกก่อนไม่รู้ว่าพี่แกขวัญมาจากไหนนะแต่ขวัญเทพกว่าเราซะด้วยดิ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหาไฟเบอร์ ไฟเบอร์น่าจะตัดกับต้นไม้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้มันจะมีตามไอ้ต้นเล็กๆอยู่แบบ แผ่นไฟเบอร์ ต้องใช้ทั้ง5ชิ้นอะ เฮ้ยนี่ไงอีกหนึ่งต้นครับ ต้นไฟเบอร์อันเรียบง่าย โอ้นี่เพิ่ง7 โมงครับ นึกว่าจะมืด เก็บหินไปด้วย ของใช้จำเป็นครับ เดี๋ยวรอให้ ผู้รอดชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆของเราตัดไม้ครบก่อนครับ น่าใช้ซุงไม่กี่อัน เดี๋ยวนี้เราไปหาไฟเบอร์ก่อน เฮ้ยมีสัตว์ให้ล่าด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีมีด เดี๋ยว ผมว่าในการทำอาหารมันต้องมี แล้วแบกกลับได้ป่ะ กระสุนปืนพกผมเยอะ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ยิงเกือบจะหมดแม็กไม่ตายเนี่ยนะ ไอหมูบ้า โอ้ลูกยิงประชิดกว่านี้ครับ เอาละร่วงไป มันต้องมีมีด ในการแล่ครับ โอ้ใช้เชือกอีกแหละ เชือกผมอุตส่าห์เก็บไว้นี่อยู่ค้ามมาเลยครับ เราเนื้อหนังไว้ก่อน นี่ครับ เอามาใส่เลย แล่ครับ นี่เอาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว มันได้พลาสติกกับหลอดไฟด้วยเหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่า หลอดไฟเฮ้ยแล้วก็ได้เมล็ดข้าวโพดครับพลาสติก มีเนื้อกับหนังกระดูกเฮ้ยไอ้พวกนี้ผมว่าน่าจะใช้ แบบทำเสื้อได้นะครับ แต่ไอ้ไฟแช็กนี่ไม่รู้มันมาจากไหน ไอ้หมูมันกินเข้าไปเหรอ <laughs> หมูกินไฟแช็กเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ของเต็มไหม ท้ายรถก็ใส่ไม่ได้แล้วเฮ้ยฝนตก ฝนตก ไฟเบอร์มี2กูต้องเก็บไปเยอะว่ะ หาไฟเบอร์ยาวๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมสั่งให้พี่แกไปตัดไม้นี่ยังไม่ได้เท่า <laughs> ยังไม่ได้สักต้นเลยฮะ ผมว่าเราน่าจะไปตัดเองน่าจะ work กว่าหรือไม่นะฮะ <laughs> โอ้โหให้ไปตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย โอเคเดี๋ยวเชือกใส่ไปก่อนครับเหลือแค่ไม้ นี่ไงพี่แกมาแล้ว มีเปล่ามีเปล่ามีติดตัวไหมเปล่า อ้าว เฮ้ยมีแค่ตัวเปล่าๆเนี่ยนะ แล้ว เดินทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้นี่ไงครับนี่ เขามาไว้โซนนี้ <laughs> โอ้ไว้สักไกลเลยพี่ทางออกเหรอ ตู้เราก็ไว้ไกลเกิน เหลืออีกสองพี่ผมบอกให้ไว้กลางๆบ้านพี่ไว้ไกลจัง อ้าวหนึ่งท่อนโอเค ครบแล้วฮะ ตอนนี้ก็ใช้พี่แกไปก่อนนะครับอาหารเรายังไม่มีให้แก <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ โต๊ะของเราครับอะไรได้บ้าง มีหนังครับแล้วก็อันนี้ เป็นเบรดเป็นใบมีด ไม่มีบัวรดน้ำในการทำการเพาะปลูกด้วยครับมีหน้าไม้คอสโบ แล้วก็มีค้อนเบสบอลติดตะปูนะครับ แล้วก็เป็นไม้เบสบอลธรรมดามีเสื้อเกราะครับ ที่ทำจากกระดูกเฮ้ย ต้องไปรวบรวมสัตว์ครับ เรามีเสื้อเกราะ เกราะเหล็กกับเกราะกระดูก เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไม้แพงผมอ่ะ โอ้โหต้องมีโต๊ะ เดี๋ยวนะมันไม่มีโต๊ะเลื่อยไม้นะครับก็คือมีเลื่อยอยู่เฉย เราตัดไอ้นี่เป็นไม้แพงได้ป่ะ เอาละชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยผมหาไม้แพงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะไอ้ตัวเนี้ยมัน ไม่มีไม้ให้ทำ หรือต้องทำเลื่อย เลื่อยคือมันใช้ น็อตกับไอ้ใบมีดอะ ใบมีดก็คือมันใช้ toolbox แล้วก็ iron ครับหรือเราต้องไปหาแร่ก่อน หรือว่ามันต้องมีสักโต๊ะแหละหรือว่าเป็น advance ครับ advance มันก็ใช้ไม้แพงเหมือนกันน่ะ หรือว่าต้องไปหาตามบ้านแล้วเนี่ย เข้าเมืองก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองไปหาแร่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ คือตอนนี้มี pickaxe อยู่ โอเครู้สึกว่าผมจะเจอปั๊มน้ำมันครับแต่ไม่มีใครอยู่ ใช่ครับไม่ต้องสงสัยเลยจะมีใครอยู่กันล่ะ นอกจากพี่ซอมบี้นะกระสุนผมเยอะพี่ ผมขอใช้หน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่กระสุนมันเยอะเกิน ทำไมปืนผมลอยอ่ะ อ้าวพี่จับปืนอะไรเนี่ย ปืนลอยนะช่วงนี้ แผ่นเหล็ก คือจะบอกว่าช่วงนี้เราหาฟาร์มของไปก่อน ประเด็นคือไม้แม่งผมยังไม่รู้เลยวิธีทำ แบตเตอรี่ครับไว้ใช้ในยามจำเป็น ตะปู เฮ้ยเอาไปทำ ไอ้นี่พอดีครับ ไปทำกล่องเดี๋ยวต้องหาไม้แพงช่วยครับ ขวดน้ำไม่แล้วกันเพราะรู้สึกว่าจะเยอะเกินไปแล้วขวดน้ำ มีอะไรนะแบตเตอรี่ เฮ้ยเสื้อเกราะเอ้าใครมาแขวนไว้ครับ นี่ครับ เรามีเกราะแล้วเป็นเกราะเหล็กด้วย ผมว่าเราไม่ต้องคราฟเอานะแบบ ฟาร์มโมน่าจะดีกว่าเพราะของโคตรเยอะ <laughs> ของดีด้วยถ้าเห็นนะ ท้ายรถตำรวจต้องมีของครับ อย่างน้อยก็กระสุนอะเฮ้ยแต่บ้านเยอะแถวนี้ ดูของตามบ้านไปก่อนครับมาเอาขน กระสุนปืนพกกับช็อตกัน หวัดดีทักทายเพื่อนบ้านหน่อยครับ ลั่นเลย ลั่นทั่วป่าครับ มีใครอยู่ป่ะ มีไม้แพงสักอันหรือเปล่า <laughs> ขอเหอะ มีแต่เศษผ้าครับ ขอของแร่ๆหน่อยครับเมื่อกี้ได้ชุดก่อนละ อันนี้ Mechanical Part มันต้องเป็นส่วนประกอบอะไรสักอย่าง เฮ้ยลอยลอยลอยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกคว่ำ จอก่อนรู้สึกจะเป็นบังเกอร์หรือเปล่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนใช้ปืน มันเล็งเรามันเล็งเรา ไม่ใช่พวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหของกระจายครับของกระจายใจเย็นพี่ใจเย็นหลบหลบซ้ายขวา โอ้ยมันลุมมันลุม ถอดกันอัดเลยครับ นี่กระจุยไหมล่ะ นี่ ของไม่กระจุยของไม่กระจุยโอเค กะว่าจะไม่ใช้นะช็อตกันนี่โอ้โหเพียบเกลื่อนเลยของ แอลกอฮอล์แบตเตอรี่ โอ้อยากฟาร์มไปให้หมดนะครับ แต่ผมว่าของน่าจะเต็ม ใช่ <laughs> น็อตเก็บได้อยู่ไฟแช็กไม่เอาแล้วกันเอา Energy Drink กับขนมไปแล้วนะครับกระสุนปืนพกนี่มันเยอะอยู่อันนี้ไม่ขีดแมวครับ รีบๆเก็บก่อนของมันจะหายครับ ตะปูไม้ขีดแมวผ้าดีกว่าแล้วก็แอลกอฮอล์ อาหารปองเก็บครับ พี่มีก้อนหิน drop ด้วย <laughs> โอ้ยเฮ้ยเอามีปืนนะปืนเราใช้อยู่ อ๋อแล้วก็ปืนมีขีดจำกัดด้วยนะครับก็คือมันสามารถพังได้ งั้นเราต้องแบบเก็บไปด้วยเอา น่าจะหมดแล้วนะ toolbox นี่น่าจะจำเป็นนะครับ โอ้ไม่ฉีดไม่เอาครับแอลกอฮอล์ energy drink น้ำเปล่าๆเยอะๆ ก็กระสุนเก็บด้วยแล้วกันขนมครับ เก็บ ให้หมด บังเกอร์เลย <laughs> โอ้มันเป็นพื้นที่ผู้รอดชีวิตนะครับแบบเขาอาศัยอยู่ที่นี่เอาจริงผมก็ไม่ได้จะมาป่วนนะครับแต่ เขาเปิดก่อนอ่ะเราต้องแบบป้องกันตัว ใช่ครับมีคนในบ้านกันมีอะไรหรือเปล่า มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวบ้านเฮ้ย อะไรอ่ะหม้อไฟเหรอ ไฟลุกกระชนเลย เฮ้ยมีตู้เย็นนะครับนึกว่าตู้เซฟ นะมันมืดแปลกๆงั้นผมขอใช้ไฟฉายก่อนแล้วกัน เพิ่มแบตเตอรี่ครับ เอ้า เดี๋ยวคือเราต้องเอาไฟฉายมาใส่นี่ก่อนเหรอ แล้วก็กดใช้ โอเคครับ เปิดไปทางไหน เปิด เปิด L โอเค ชัดมาครับมันมืดเราต้องเปิดสักหน่อย รู้สึกว่าในนี้จะค้นได้ สักที่ไหนล่ะ โอเคชั้นบน ขอปืนเทพๆสักหนึ่งกระบอกก็ได้มั้ง อุ้ยเด็กเงียบเลยครับ เงียบเลยรีโหลดกระสุนก่อน ขั้นหนึ่ง ตู้เปิดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ยิงมันทิ้งเลย โอ้เป็นบังเกอร์โล่งๆเลยครับมีแค่ผู้รอดชีวิต 3-4 คนเมื่อกี้แล้วเราก็ซัดไปสักเกลี้ยงเลย ของน่าอยู่ในตัวเขาหมดนะครับไม่เหลือแล้วแหละโอเค เราน่าจะไปที่อื่นได้เจออีกบังเกอร์หนึ่งนะครับ Wild Dog เหรอ มาป่าเดียวดายหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว ว่า shotgun ลั่นแตกเลยดีกว่าครับ เฮ้ย ยิงไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ เฮ้ยมือผมเป็นอะไร reload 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 นั่งนั่งนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อนหลบนั่งหลบ กระจุยกระจุย โอเคตายหมดครับ ลูกซองโหดก็มาบอกเลย บอกแล้วเราจะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านกันนิดนึงเนี่ย energy เอ้ยของเต็ม <laughs> ของเริ่มเต็มแล้วนะตอนนี้อันนี้ electronic part เต็มครับ น้ำเปล่าเราว่าไม่ต้องออกแล้วแหละเพราะเต็มตัวแล้วอ่ะ กะว่าจะต้องได้ทิ้งเลยครับ ตับโลอาหาร น้ำขนมแอลกอฮอล์ ขนมอีกแล้ว electronic part อ่ะมันน่าจะได้ใช้อยู่ครับ ไม่ต้องกดน้ำทิ้งแล้วก็เก็บ electronic part มา มันจำเป็นน่าจะในช่วงแบบหลังๆนะ <laughs> แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มีอะไร ในบ้านมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยมีกล่องครับ เฮ้ยกล่องเทพเลยนี่ว่ากล่องสมบัติ โอเคตามจริงไอ้พวกบังเกอร์พวกนี้เราน่าจะลุยช่วง late game นะแต่นี่ไม่ <laughs> ลุยก่อนเลย อ้าวแล้วไม่มีอะไรใส่เลยพี่ เอากลับบ้านได้ปะ แบกกลับบ้านนะ มีไฟฉายเศษ ไฟฉายเราน่าจะพังไม่เปลี่ยนนะครับโอเคไปนี่ก่อน เผื่อแบบเฮ้ยเอาตรงนี้ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ก็แสดงว่าต้องมีของข้างบน หรือเปล่าเอ้ย อ้าว พี่ มันเป็น ฉากเฉยๆใช่ไหม ฉากที่แบบไม่จะแตะต้องก็ไม่ได้อะ โอเคงั้นผมไปแล้วกันนะ <laughs> ไม่อยู่แล้วฮะ เขาบอกให้เรารวบรวมแร่ธาตุนะครับไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของแร่ธาตุ เอาเหล็กมาเผาก่อน นี่ไงครับ iron เฮ้ยมันจะหาได้เร็วขนาดนั้นเลยเฮ้ยอลูมิเนียม มีอลูมิเนียมกับ iron นะครับ เฮ้ยผมว่าเราต้องทำเตาเผาก่อนซะแล้ว ดินไม่เอาครับโอเคเดี๋ยวไปทำเตาเผาดีกว่า น่าจะต้องใช้หิน ในการทำเตา ผมอยากรู้ว่าไม้แพงผมจะหาได้จากที่ไหน เตาเผาก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เอาละเรียบร้อยครับ ทำการเผาเลย อันนี้ iron เผา iron กับอลูมิเนียมพร้อมกัน ใช้ผ้าในการ จุดแล้วเชื้อเพลิงน่าต้องใช้ stick หรือเปล่า บวกยังไงอะ อันนี้กด start fire ได้เลยครับเผาไปแป๊บได้ โอเคตอนนี้ก็มี iron 8ก้อน เดี๋ยวนะก็คือมัน ใช้เอ้ยเดี๋ยวว่ามันต้องทำ advance <laughs> เอา advance มาลงเลยครับมันน่าจะใช้ทำไม้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีแคมป์ไฟอยู่โอเค ตะปูแล้วก็ เฮ้ยไอ้ไม้แพงไม่รู้จะหาจากไหน หรือเราต้องทำเลื่อยมาเลื่อยไม้ใช่ไหม ทำเลื่อยมาเลื่อยไม้อันนี้ครับ ใช้เบส แผ่นเหล็กใช้ toolbox 2 บล็อกลงมี โอ้เดี๋ยวนะมันต้องมีค้อนอีก <laughs> เอาละฮะได้เรียบร้อยค้อน จากการจับใส่เลยใส่แทนประแจแล้วกันประแจไม่ใช้ครับ ไปเดี๋ยวไปทำเลื่อยก่อนนะผมว่าเลื่อยมันน่าจะต้องเอามาเลื่อยไม้พวกที่ เพื่อนเราอะเลื่อยมานะครับ เดี๋ยวต้องลองก่อนมันได้หรือเปล่า <laughs> ครับหนึ่งแล้วก็ครับเลื่อย มาได้เลื่อยแล้วครับ เลื่อยจะเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเก็บปืนแล้วก็เอาเลื่อยมา เลื่อยใช่ไหม เดี๋ยวลองไปเลื่อยไม้ดูครับมันจะได้ไม้แพงหรือเปล่า โอ้นี่ไงครับกด X กด X ในการเลื่อย โอ้โห <laughs> โอเค อ้าวเราได้ไม้ plank กันแล้วครับโอ้ในการทำกล่อง ของผมจะล้นตัวอยู่แล้ว อ้าวใช้8นั่นเลยเหรอ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะทำง่ายครับคือไม่ต้องทำโต๊ะเลื่อยครับ ทำไม้เลื่อยนี่จบเลย แล้วก็ ไม้อยู่ไหนหมดเนี่ยโอเค เลื่อยให้หมดครับอย่าเหลือ ฝนนี่ก็ตกดีจัง เกียนแล้วเนี่ย4แล้วโอเคครบ อ่ะ โอ้ต้องสร้างอีกเหรอ <laughs> โอเคกดสร้าง F เอาต้องทุบโอเค นี่ เอ้ยมีของใส่แล้วครับ นุ่มๆน้ำไอ้พวกผ้าพันแผลแล้วก็กระสุนเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เยอะเกินนะกระสุนปืนพกแทบไม่ได้ใช้กวาดแล้วก็ ไอ้ผ้า ประมาณนี้ครับ เอาละตอนนี้เราก็รู้วิธีทำ ไม้แผงแล้วนะครับเดี๋ยวพวกนี้จำเป็นอยู่เดี๋ยว เก็บไม้หมด นี่ขวดน้ำ โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้ตัว advance นะที่เราต้องไปหาไอ้ hopper นะครับแต่ตัวนี้ hopper น่าจะต้องไป ไกลกว่านี้นะเพราะว่าแถวบริเวณบ้านอ่ะไม่มีนะครับ hopper น่าจะเป็นก้อนหินแบบสี ส้มๆนะครับแต่ตอนนี้มันมีแค่ก้อนสีขาวที่มีอลูมิเนียมแล้วก็ แร่เหล็กนะครับ นี่ iron กับอลูมิเนียมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็เผาเท่าที่เรามีไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าแร่เหล็กกับอลูมิเนียมน่าจะได้ใช้เยอะอยู่นะครับในการนี่ครับลองมาทำชุดเกราะได้ ใช้อลูมิเนียมกับเหล็กนะครับแต่ตอนนี้ชุดเกราะผมใกล้จะพังแล้วที่เพิ่งได้ฟรีมานะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับนะถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ